เขาพร้อมแล้วที่จะปกป้องดูแลอยู่เคียงข้างคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุไฟ คนธาตุลม เป็นคนที่รักอิสระอยู่กับปัจจุบันมองโลกในแง่ดีนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยมีความคาดหวัง มีสิ่งที่รอคอยนะคะ อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจร่าเริงสดใส มีความเป็นเด็ก มีความขี้อ้อน รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม มีเพื่อนเยอะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวใคร เฮมาเฮไปไปไหนไปกันนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวสักเท่าไหร่ เป็นคน extrovert เป็นคนที่ติดสังคมติดเพื่อนติดฝูงมากๆนะคะ เฮฮาปาร์ตี้ เพื่อนชวนไปไหนไปหมดเลยนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็อาจจะยังไม่มีคนที่อยู่ในใจนะคะ เป็นโสด โสดติดเพื่อน โสดติดสังคม โสดแบบใช้ชีวิตอิสระมากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วใครที่อยากปกป้องดูแลอยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขาคือใคร The Emperor นะคะ พลังงานของคนราศีเมษ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ สามดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม ราศีเมษ ราศีสิงห์ พลังงานแตกต่างกันเลยนะคะ เป็นคนนิ่ง เป็นคนเงียบ เป็นคนที่มีเหตุผล อายุเยอะกว่าคุณนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ ชอบการเป็นผู้นำ ชอบควบคุม เป็นคนประนีประนอม ไม่ชอบการทะเลาะ ไม่ชอบการขึ้นเสียง ใจเย็น หนักแน่น อดทน แล้วก็เก็บอาการเก่ง พลังงานของเขาชีวิตไม่ได้ง่ายนะคะ พบเจอเรื่องราวที่ผิดหวัง เรื่องราวแย่ๆ ความเหนื่อย ความท้อ ความลำบากมาพอสมควร กว่าจะประสบความสำเร็จมาได้จนถึงวันนี้ หน้าที่การงานมั่นคง อายุเยอะกว่าคุณด้วยนะคะ แต่ประสบการณ์ชีวิตก็เยอะมากๆ ผ่านหลายเรื่องราว ผ่านหลายประสบการณ์นะคะ กว่าจะเป็นเขาในวันนี้นั่นเองนะคะ ทำไมเขาถึงอยากปกป้องดูแลคุณนะคะ เพราะอะไร ทำไมคนคนนี้ถึงอยากปกป้องดูแลคุณ เพราะอะไร ต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะนะคะ รู้ถึงความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังนะคะ ให้โอกาสนะคะ รู้สึกดีนะคะ ความเสน่หาก็ได้นะคะ รู้สึกพิเศษ เก็บซ่อนอาการ รู้สึกดีกับคุณมานานมากๆแล้ว เก็บซ่อนอาการไว้ไม่ได้บอกให้คุณได้รับรู้นะคะ ครอบครัวความรักความอบอุ่นนะคะ สร้างครอบครัวกันอยู่ด้วยกัน ดูแลกันนะคะ เติมเต็มกันและกัน เติมเต็มเขาด้วยนะคะ เป็นโสดมานานอยากมีใครสักคนนะคะ ถูกอกถูกใจคุณนั่นเอง อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนที่อายุเยอะกว่านะคะ หน้าที่การงานมั่นคง เข้ามาจีบคุณก็ได้นะคะ พร้อมหยุดอยู่กับคุณ พร้อมสร้างครอบครัวไปกับคุณนั่นเอง อยากปกป้องอยากดูแลเขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ แล้วก็ปกป้องคุณได้ดีด้วย ทั้ง ประสบการณ์ชีวิต ทั้งหน้าที่การงาน ทั้งฐานะทางการเงินสามารถดูแลปกป้องคุณได้นะคะ พร้อมจะปกป้องทนุถนอมคุณเลย หากว่าคุณเป็นคนโสดนะคะ เร็วๆนี้พลังงานที่ขึ้นมา มีเกณฑ์เป็นไปได้ทั้งจะพบเจอรักต่างวัย คนที่พร้อมหยุดอยู่กับคุณ เคียงข้างคุณดูแลคุณ แต่ว่าอาจจะอายุเยอะกว่าคุณแบบมากกว่า 10 ปีก็ได้ แต่หากว่าคุณไม่ได้พบเจอใคร ไม่ใช่รักต่างวัย ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณนั่นเอง ที่เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณดูแลคุณนะคะ เพราะว่าเขาต่อสู้มาเยอะ เขาฝ่าฟันมาเยอะ เขารู้ว่ารสชาติของการใช้ชีวิตเป็นยังไง ยากเย็นขนาดไหน เขาไม่อยากให้คุณต้องเจ็บปวด หรือว่าได้พบเจอเรื่องราวประสบการณ์แย่ๆ เหมือนที่เขาเคยรู้สึกมา หรือว่าที่เขาได้พบเจอมา เขาจึงพร้อมที่จะปกป้องคุณ ทนุถนอมคุณ ให้ครอบครัวเป็นเกราะป้องกันของคุณ เยียวยาของคุณ แล้วก็แนะนำคุณในทุกเรื่องราว ที่เขาจะสามารถให้คุณได้เป็นเกราะป้องกันคุ้มครองคุ้มภัยให้กับคุณด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะได้พบเจอรักแท้รักต่างวัยที่ได้ทั้งคนรักแล้วก็ผู้ปกครองมาด้วยในคนคนเดียว แต่บางคนก็อาจจะเป็นครอบครัวของคุณนั่นเองที่พร้อมจะปกป้องคุณแล้วก็ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะ